นี้นะครับเราจะพัฒนาไปถึงเวสู่เกาะดอนต่ำดอนแตงนะครับในเป็นเรื่องของอนาคตที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวไม่ว่าจะความมั่นคงทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อการบริหารจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดว่ามีผลลัพธ์ที่ดี เริ่มต้นในการพัฒนา หาดท่ามะเฟือง แต่ในปีที่แล้วก็อยู่ในช่วงที่ นะครับอยู่ ตามขั้นตอนที่ทางจังหวัดหรือทางส่วนกลางได้กำหนด เกี่ยวกับมาตรการการป้องกัน
ครับอยู่ที่เนินใต้ครับเนินใต้รัดเลย ทางเขาที่กินมันคือโค้งมานี้เนี่ย
แล้ว